รู้เลยว่าคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะ ผิวเปลี่ยนผิวไม่สม่ำเสมอมันมีจุดด่างดำขึ้นเต็มหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่าโหนกแก้มมาเต็มแล้ว ตอนนี้หน้าผากหนู burn แล้วทำยังไงดีทำยังไงดี
ใช่ จมูกจมูก
บางคนเขาอยากได้ที่มันเฉพาะเรื่องเฉพาะจุด โดยเฉพาะเรื่องของจุดด่างดำที่มันเกิดจากแดดเนี่ยตอนนี้มันสำคัญมาก เราก็จะบอกว่าก็รอวันนี้แหละที่จะปล่อยตัวนี้ออกมาตัวที่แพทถืออยู่เนี่ยนะคะ
นี่
เรียกว่า Drjill ตัวนี้นะคะนี่ anti melasma cream ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการลดเรื่องของจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เอาง่ายๆไอ้จุดตรงนี้ขึ้นหน้าใครใครก็แก่คืออยู่ตรงไหนเนี่ยคนก็จะดูแบบดู age ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะ28
ดูจะสูงอายุ
27 แต่ดูคือไปเลข 3 กว่าแล้วอะ
อายุล้ำวัย
บอกว่าตัวนี้แหละ anti melasma ตัวนี้
เออ
จริงๆอะ Drjill อะเขาดูแลองค์รวมนะแต่ตัวนี้จะมาดูแลเรื่องของจุดด่างดำบนใบหน้าที่เกิดจากที่เราไปเจอแดดเจอแสง
จ้ะ
UV เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเน้น
ตัวนี้นะเราวิจัยมาทั้งหมด 5 ปีสารสกัดสำคัญของเขาเลยคือ
ค่ะ
Gatuline Spotlight ซึ่งตัวนี้แหละที่จะไปจับเรื่องของเมลานินเม็ดสีที่มันดำๆด่างๆ ที่มันไม่สม่ำเสมอกันนี่แหละ
ค่ะ
แล้วตัวนี้นะคะแพทย์บอกเลยว่าใช้แล้วไม่มีปัญหาแสบแดงคันลอกไม่มีแน่นอนผิวแพทคือ sensitive แบบ the best เลยคือที่สุดเลยนะคะ
จริง
ตัวนี้เป็นออร์แกนิกรับรองจากใคร NSF เขารับรองว่าไม่มีสารก่อความระคายเคือง
ค่ะ
จัดการปัญหาผิวช่วยเรื่องของลดเลือนเรื่องของจุดด่างดำผู้ใช้จริงเรามีผู้ใช้จริง
เนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นแบบเนี้ยเป็นภาพเนี้ย
คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แม่จ๋าโดยเฉพาะตรงโหนกแม่เห็นไหมตรงโหนกแล้วนี่คือหลังใช้
เออ โอ้
นี่คือหลังใช้นี่คือคุณยุ้ย
ค่ะ
คุณยุ้ยใช้เสร็จคุณยุ้ยบอกว่าไปต่อแล้วพี่
เออ
อีกหนึ่งคนคุณชาย
ไหนดูคุณชายหน่อยสิคุณชาย
คุณชายก็เหมือนกันค่ะเห็นไหมว่ามันจะขึ้นตรงนั้นจริงๆ
ผู้ชายเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะขึ้นตรงนั้นแล้วโดยเฉพาะ
แล้วแก่เลยนะ
แล้วดูเอจใช่ไหมแม่
อืม
มีอายุมีอายุ
หลังจากใช้ นี่
เออดูดีขึ้นนะ
ตายตาย
ดูดีเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตัวเนื้อครีมของเขานี่นะคะ
จ้ะ
จะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนี่นะ
ไหนดูครีมหน่อยดูเนื้อหน่อย นี่
ครีมเขาเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี่นะคะ ใช้แค่นี้เลย นี่นะ แล้วก็จะซึมไปเลยแม่ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนี่
คือทาไปเลยเหรอ
ทาไปได้เลยและ อันนี้นะ สมมติว่าถ้าใครบอกว่ามันเปลอะไปทั่วหน้าเลยไอ้จุดดำก็ทาไปทั่วหน้า
เออเออ อ๋อ
แต่ส่วนไหนที่มันหนาเป็นปื้น
ค่ะ
ทาย้ำลงไปเลยแม่จ๋าตอนนี้เราทำงาน
เน้นเน้น
3 step ก็คือลด ปรับและป้องกัน ลดก็คือลดไอ้พวกจุดด่างดำที่มันอยู่บนหน้าเนาะเสร็จแล้วก็ปรับไม่ให้เรื่องของมันมาเกิดซ้ำในจุดเดิมๆ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเยอะขึ้น หรือว่าเกิดขึ้นอีกเนี่ยค่ะผลลัพธ์คือเราจะเห็นเลยว่า 3 ประการที่เราคือมันต้องไปด้วยกัน